ครับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับกับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับคลิปนี้เป็นคำพยากรณ์ครึ่งเดือนหลังของชาวราศีสิงห์นะครับไม่ว่าท่านจะเกิดราศีสิงห์ลัคนาสิงห์หรือเดือนสิงหาคมก็สามารถรับชมรับฟังคลิปนี้ได้นะครับเรามาลุ้นคำพยากรณ์ดูนะครับกับผมโกโก้พ่อมดน้อยผมจะใช้ไพ่ยิปซีอธิษฐานคำพยากรณ์ว่าชาวราศีสิงห์นะครับตั้งแต่วันที่ 17 กันยายนจนถึงวันที่ 3 ตุลาคมพลังงานความโชคดีต่างๆจากเทพจันทราและพลังงานสิ่งดีๆอะไรจะเกิดขึ้นบ้างกับท่านผมจะใช้ไพ่พยากรณ์ 12 ใบนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 แล้วก็ 12 ใบครบ 12 ใบแล้วนะครับทุกท่านนะครับเรามาลุ้นคำพยากรณ์ดูนะครับว่าสิ่งดีๆอะไรบ้างจะเกิดกับท่านชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์หรือท่านที่เกิดเดือนสิงหาคมก็สามารถรับชมรับฟังคลิปนี้ได้นะครับ 1 2 3 4 1 2 3 4 5ครบแล้วไพ่ตำแหน่งใบที่1ของท่านได้แก่7ไม้เท้านะครับครึ่งเดือนหลังนี้ตั้งแต่17กันยายนจนถึง3ตุลาคม7ไม้เท้าท่านจะค่อนข้างที่จะขยันขันแข็งนะครับไพ่7ไม้เท้าคือการต่อสู้การเริ่มต้นการลุยทำอะไรสิ่งต่างๆการมี พละกำลังค่อนข้างที่จะอยากทำโน่นทำนี่กระปี้กระเป๋าค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับเป็นการ ลุยจัดการหลายสิ่งหลายอย่างที่ค้างตั้งแต่ครึ่งเดือนแรกที่ท่านยังไม่ทำท่านจะมีพลังงานที่ค่อนข้างเยอะอยากทำโน่นทำนี่อยากจัดการสะสางหลายสิ่งหลายอย่างให้ลงตัวนะครับขึ้นไพ่7ไม้เท้านะครับตำแหน่งที่2ได้แก่6ไม้เท้านะครับความโชคดี7ไม้เท้าแล้วก็6ไม้เท้าสิ่งดีๆอัศวินขี่ม้าถือไม้เท้า6ไม้เท้าสิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามาในดวงชะตาชีวิตของท่านท่านจะได้ทำนั่นทำนี่หลายสิ่งหลายอย่างนอกจากการสะสางปัญหาการสะสางงานเก่าที่ค้างๆอยู่ท่านก็จะมีไอเดียดีๆท่านก็จะมีความคิดที่ยอดเยี่ยม อยากทำหลายสิ่งหลายอย่าง บางท่านรอคอยการงาน บางท่านรอคอยว่าจะถึงเวลาจะทำหรือไม่ทำ นี่คือช่วงเวลาที่ดีและเหมาะสมของชาวราศีสิงห์นะครับ การเร่งบำเพ็ญเพียรก็สามารถใช้ไพ่ใบนี้ได้นะครับ สิ่งดีๆต่างๆจากเบื้องบนเปรียบเหมือนอัศวินขี่ม้าถือไม้เท้า ความโชคดีกำลังเดินทางมาหาท่านแล้วนะครับ ตำแหน่งใบที่3ได้แก่ไพ่เดทยมทูต ไพ่เดทคือไพ่เคราะห์ความเจ็บความป่วย ความเป็นความตาย ขี่ม้าเดินทางออกจากดวงชะตาของท่านแล้ว ครึ่งเดือนแรกหลายๆท่านอาจจะรู้สึกหงุดหงิด อาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยมีกำลังทั้งกำลังกายกำลังใจ หรือแม้กระทั่งกำลังทรัพย์ก็ค่อนข้างที่จะหงุดหงิดติดขัด ครึ่งเดือนหลังตั้งแต่พระจันทร์เต็มดวงวันที่ 17 กันยายนเป็นต้นมานะครับ เดชยมทูตเปรียบเสมือนตัวแทนของเทพดาวร้าย ดาวเคราะห์ที่ไม่ดีสัพพเคราะห์ต่างๆ ไม่ได้เดินออกจากดวงชะตาชีวิตของท่านนะครับ ขี่ม้าออกจากดวงชะตาชีวิตของท่านอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวนะครับ และก็ตำแหน่งใบที่4แถวแรกได้แก่ ราชินีเหรียญทอง นั่งบัลลังก์ถือเหรียญทอง หมดเคราะห์หมดโศก หมดโรคหมดภัย ก็มีแต่ความโชคดี นั่งบัลลังก์ถือเหรียญทองสุขสบาย เงินทองเข้ามาหยิบจับเงินก็อยู่มือ อยู่ตัวอยู่กระเป๋า แต่ถ้าช่วงครึ่งเดือนแรกหรือช่วงที่มีเคราะห์อยู่นะครับ มาซ้ายไปขวายังไม่มารายจ่าย ก็เตรียมรอคอยอยู่แล้ว แต่ตั้งแต่วันที่ 17 กันยายนเป็นต้นไปจนถึงวันที่ 3 ตุลาคมนะครับ ชาวราศีสิงห์เตรียมเฮได้เลย หลายสิ่งหลายอย่างจะได้รับการจัดการสะสาง เข้ารูปเข้ารอยเป็นไปในสิ่งที่ควรจะเป็นไป ถ้าดาวเคราะห์ยมทูตเปรียบเหมือนสิ่งไม่ดีคนไม่ดี เขาก็จะวิ่งออกจากดวงชะตาของท่านเอง ถ้าความดีเปรียบเหมือนน้ำนะครับ ความชั่วหรือสิ่งไม่ดีคนไม่ดีเปรียบเหมือนน้ำมัน เมื่อมาเทรวมกัน ย่อมแยกแยะ ย่อมมีสิ่งแตกต่าง น้ำก็จะไหลไปสู่น้ำ น้ำมันก็จะไหลไปสู่น้ำมันนะครับ หลังจากนั้นเคราะห์จรออกไปแล้ว ท่านก็ได้นั่งแท่นเป็นราชินีถือเหรียญนะครับ มาดูกันว่า แถวที่2ไพ่ใบที่1ของท่านได้แก่ The Hierophant นะครับ ชาวราศีสิงห์นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาเลย สิ่งที่ท่านรอคอยอีกเดือนนี้จะเป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะครับ จะเป็นตุลาก็จะเป็นออกพรรษาแล้ว สิ่งที่ท่านรอคอยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาเลยนะ ตำแหน่งค่อนข้างใหญ่ The Hierophant นะครับ The Hierophant นี้ผมก็ถือว่าเป็นไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไพ่ครูบาอาจารย์ ไพ่เจ้าที่เจ้าทาง ที่ท่านศรัทธานับถือนะครับ ประทานพรให้ท่านมีความโชคดี เมื่อมีเคราะห์อยู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปรียบเหมือนดวงอาทิตย์ ถ้าดาวเคราะห์ก็เปรียบเหมือนก้อนเมฆที่บดบังแสงแห่งดวงอาทิตย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ให้พรให้โชคท่านมา แต่ก็มีดาวเคราะห์มาเบียดเบียน ท่านก็เลยได้รับโชคไม่ค่อยเต็มที่ เมื่อดาวเคราะห์โคจรเคลื่อนย้ายออกไปแล้ว สิ่งที่ท่านทำไว้นะครับ ตัวท่านทำเองด้วยเบื้องบนประทานพรให้มา ท่านก็จะได้รับเต็มที่เลยนะครับ ตำแหน่งใบที่2ได้แก่ราชินีถ้วยทอง Queen of Cup สุขสบายถึงเวลาจะสบายถึงเวลาจะรุ่งเรืองร่ำรวย บางท่านบอกว่าการเงินก็ดีอยู่แล้ว ความสุขครอบครัวอะไรก็ดีอยู่แล้ว แต่ครึ่งเดือนหลัง 17 กันยาจนถึง 3 ตุลาท่านจะรู้สึกปลอดโปร่งโล่งใจ นั่งอยู่เฉยๆ ก็มีความสุขใจได้ยินเสียงนกเสียง ฝนตกอะไรต่างๆท่านก็มีความสุขใจอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ท่านมีความสุขใจ ความสุขก็เริ่มต้นที่ใจนะคะทุกท่านนะ ถ้าใจเรามีความสุขกับสิ่งที่เราเป็นอยู่กับสิ่งที่เราเป็นอยู่ตามอัตภาพเรามีความพอใจความพอใจเริ่มเมื่อไหร่ความสุขใจก็เริ่มที่นั่นความสุขใจ ต้องเรียกว่าต้องหมั่น ฝึกให้เกิดขึ้นที่ใจก่อนนะครับบางท่านอาจจะไปยึดติดวัตถุมากไปนะครับว่าจะต้องมีเงินเท่านั้นก่อนต้องมีเงินเท่านี้ก่อนต้องมีบ้านมีรถหลังใหญ่หลังโตรถหรูราคาแพง ถึงจะมีความสุขถ้าท่านคิดอย่างนั้นผมแนะนำว่าเราจะขาดทุนนะครับเราต้องมีความสุขตั้งแต่ที่เราเป็นอยู่ตามอัตภาพนี้นะครับใบที่3ของแถวที่2ได้แก่ตึกถล่มอยู่ตำแหน่งเดียวกันกับไพ่เดชยมทูตเรียกว่าเคราะห์โศกโรคภัยสิ่งไม่ดีถูกตึกถล่มพังพินาศออกจากดวงชะตาของท่านเรียบร้อยแล้วนะครับเคราะห์ไม่มีไม่ต้องถามถึงมีแต่ความโชคดีจะเกิดขึ้นกับท่านนะครับชาวราศีสิงห์นั่นไงสี่ไม้เท้าเฉลิมฉลองความสุขความมั่นคงหรือคำว่าตึกถล่มบุคคลที่เคยผิดใจขัดแย้ง พูดจากันแล้วก็ไม่ค่อยลงตัว หรือพ่อบ้านแม่บ้านท่านใดอยู่กันแล้วมันไม่ค่อยราบรื่น มองเห็นหน้ากันก็ไม่ค่อยจะถูกใจ แต่ครึ่งเดือนหลังช่วงเวลาแห่งความสุขความสำเร็จ หมดเวลาของตึกถล่มหมดเวลาของดาวเคราะห์ยมทูต ท่านได้ไพ่สี่ไม้เท้า สี่ไม้เท้าเฉลิมฉลองเป็นตำแหน่งพระราชาราชินี ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร มีความสุขมีความสำเร็จแน่นอนนะครับ แถวที่3ใบที่1ได้แก่4ถ้วยทองโชคต่างๆสิ่งดีๆต่างๆเรียงหน้าเข้ามาให้ท่านเลือกเลยนะครับจะบางท่านอาจจะมีทั้งโชครายวันรายสัปดาห์มีทั้งเรื่องเงินทองที่เป็นเงินรายรับประจำอยู่ก็มีเข้ามามีทั้งข่าวดีเรื่องความรักความรู้สึกดีก็ได้เป็นสิ่งดีๆเรียงหน้าเข้ามาให้ท่านได้เลือกเลยนะครับชาวราศีสิงห์ ถัดจากนั้นไปได้ตำแหน่ง King of Swords ราชาถือดาบท่านก็จะมี ตัวตนเรียกว่ามีอำนาจบารมีในตัวเองมีการตั้งมั่นยึดมั่นกลับมาเป็นตัวของตัวเองเพราะปกติชาวราศีสิงห์เป็นราศีเจ้าป่าเป็นราศีผู้นำนะครับมีความยิ่งใหญ่ในตัวเองมีบารมีในตัวเองค่อนข้างที่จะกลับมาเป็น แมว12ชีวิตนะครับไม่ใช่แมวไม่ใช่แมวเหมียว9ชีวิตนะครับราศีสิงห์เปรียบเหมือนราชสีห์ที่ไม่มีวันตายท่านเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมท่านจะมีหลักแห่งการจัดการทั้งบริหารบุคคลทั้งบริหารเรื่องต่างๆท่านกลับมามีบารมีค่อนข้างเต็มที่เลยนะครับ ใบที่3ของแถวที่3ได้แก่1ไม้เท้านะครับอุปมาก็เปรียบเหมือนการเริ่มต้นใหม่การมีหลักใจการกลับมาเป็นตัวของตัวท่านเองยึดหลักแห่งความถูกต้องตามคันลองคองธรรมก่อนหน้านั้นท่านอาจจะแปรผันไปตามกับปัจจัยสิ่งรอบข้างแปรผันไปตามกับทำตามคนนั้นบ้างทำตามคนนี้บ้างก็เลยไม่ได้ทำตามใจตัวเองหลายๆท่านมีรูปแบบการปฏิบัติมาค่อนข้างที่จะนานแล้วนะครับแต่กลับไปทดลองปฏิบัติกับคนนั้นคนนี้ทดลองเอาคำแนะนำคนนั้นคนนี้มาก่อนแล้วมันอาจจะไม่ใช่นะครับอาจจะยังไม่ใช่แนวทางของท่านแม้กระทั่งถ้าเป็นเรื่องของโชคลาภนะครับชาวราศีสิงห์ ตัวตนท่านเองนั่นแหละเป็นคนที่ให้โชคให้ลาภตัวเองก่อนหน้านั้นก็ไขว้เขวคนนั้นว่าอย่างนี้คนนี้ว่าอย่างนั้นคนนั้นฝันอย่างนี้ ก็เอามาประกอบพิจารณาเฉยๆแต่เหนือสิ่งอื่นใดหลักแห่ง โชคลาภอยู่ที่ตัวตนท่านใบสุดท้ายเด็กถือเหรียญนะครับสิ่งต่างๆเริ่มดีขึ้นมาเริ่มดีขึ้นมาค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับชาวราศีสิงห์นะ พลังงานจากเทพจันทราหรือตั้งแต่พระจันทร์เต็มดวงเป็นต้นมาตั้งแต่วันที่17กันยายนนะครับวันไหว้พระจันทร์วันขอพรพระจันทร์ความโชคดีก็เกิดขึ้นเคราะห์ไม่ได้เดินออกจากชีวิตท่านนะเคราะห์ขี่ม้าวิ่งหนีเปรียบเหมือนเดชยมทูตสิ่งนี้ต่างๆแม้ทางใครคิดร้ายสิ่งไม่ดีก็ถูกตึกถล่มพังพินาศออกไปท่านก็จะมีแต่ความโชคดีมากมายเลยนะครับแล้วเรามาลุ้นคำพยากรณ์ว่าความลับของดวงชะตาของท่านใน3ใบนี้อะไรจะเกิดขึ้นหรือไพ่ดวงชะตาอยากจะบอกอะไรกับท่าน3ใบนะครับ1 2 3 3ใบนี้นะครับความลับของดวงชะตาของท่านได้แก่ The Temperance นะครับเทพเจ้าแห่งความเปลี่ยนแปลงท่านจะรู้สึกว่าครึ่งเดือนแรกกับครึ่งเดือนหลังมันช่างแตกต่างอะไรกันเช่นนี้นะครับพลิกผันกับร้ายกลายเป็นดีบางท่านราศีสิงห์ที่เป็นนักลงทุนที่ฝากไว้ <laughs> ยังไม่ได้ถอนยังไม่ได้เบิกคืนก็จะเทน้ำพริกกลับมาให้ท่านได้เบิกคืนสิ่งดีๆต่างๆอันไหนที่จะเป็นของท่านอันไหนที่จะเป็นของเราก็ย่อมเป็นของเราจะพลิกผันกลับมาให้ท่าน The Fool เรียกว่าไม่ต้องกังวลสิ่งใดเลยได้มาง่ายๆได้มาแบบ ไม่อยากได้ก็จะได้อยู่เฉยๆก็จะได้นี่คือความพลิกผันไม่ต้องไปตั้งความเครียดตั้งหน้าตั้งตารอนะครับก็คือใช้ชีวิตไปประจำวันนี่แหละสิ่งที่ต่างๆก็จะเริ่มพลิกผัน เข้ามาในดวงชะตาของท่านดวงชะตามันไม่ได้เปรียบเหมือนเรากดปุ่มสวิตช์แล้วจะดีขึ้นอย่างนั้นเลยนะครับมันจะเริ่มดีขึ้นพลิกผันเล็บมือเรายาววันละเท่าไหร่เราก็ไม่รู้เส้นผมเรายาววันละเท่าไหร่เราก็ไม่รู้แต่ถ้าทำเรื่อยๆทั้งความดีและความไม่ดีความชั่ว เผลอแป๊บเดียวเล็บก็ยาวนะครับเผลอแป๊บเดียวเล็บก็ยาวเผลอแป๊บเดียว เส้นผมก็ยาวนะครับเพราะว่าตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งของ Temperance การเปลี่ยนแปลงความพลิกผันใบที่3ของท่านได้แก่ สี่ดาบนะครับท่านอาจจะมีนิมิตฝันดีโชคลาภบางสิ่งบางอย่างอยู่นะครับเรียกได้ว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างจะพลิกผันกับร้ายกลายเป็นดีเคราะห์ไม่ดีจะออกจากตัวตนท่านสิ่งดีๆจะเข้ามาท่านจะเริ่มต้นที่จะทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่เกี่ยวกับตัวเองและก็เป็นสิ่งที่ท่านทำมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับเรามาอธิษฐานไพ่ดวงชะตาตัวเลขนะครับคลิปที่แล้วนะท่านใดรับฟังโกโก้พ่อมดน้อยนะครับวันที่16กันยา บังเอิญก็มีเสียงฝนตกแต่บังเอิญบางท่านหรือหลายๆท่านก็มีความโชคดีนะครับ อธิษฐานตัวเลขนำโชคขึ้นมา269296ผมเลยบอกโอ้ตรงกับเลขที่พ่อมดน้อยเลยนะครับ2662ยังไม่มาเลยก็มาจริงๆผมอธิษฐานให้ได้4ใบนะครับ1 2 3 4ใบนี้นะครับเป็นเลขอะไรเอ่ย แทนแทนแทนตัวเลขนำโชคของท่านนะครับชาวราศีสิงห์ใบที่1ได้แก่ เลข2เลข1แล้วก็แถวที่2ได้แก่เลข6เลข10นะครับก็คือ21กับ610นี่คือตัวเลขคำพยากรณ์นำโชค21กับ60ก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้คร่าวๆนะครับมาพยากรณ์สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับท่านที่เกิดราศีสิงห์ลัคนาสิงห์หรือท่านที่เกิดเดือนสิงหาคมก็สามารถ รับชมรับฟังคำพยากรณ์นี้ได้นะครับกับผมโกโก้พ่อมดน้อยฝากกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องพยากรณ์น้อยๆของโกโก้พ่อมดน้อยเพิ่งเริ่มต้นทำคลิปมานะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์มีข้อคิดให้ท่านและก็ขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นสิ่งไม่ดีขี่ม้าวิ่งหนีแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ